อ๋อโนบิสุเกะมาแล้วเหรอ
คุณพ่อนี่นะ
โอ้พี่ยิ้ม
ยังถอนหญ้าอยู่อีกเหรอครับ
พี่ยิ้มพี่ยิ้มลุกก่อนพี่ยิ้มลุกก่อนเห็นพ่อ
บอกแล้วว่าอย่าเดี๋ยวจะปวดหลังอีกนะครับ
เออ ยายลืมตัวไปถอนหญ้าซะเพลินเลยอ่ะ
มาผมทำเองดีกว่าคุณยายพักผ่อนนะครับ
เออโนบิสุเกะใจจริงๆนะ
น้องยิ้มปล่อยหนีบเข็นน้องพลอยอะลูก
แม้เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆนะ เออโนบิสุเกะ ยายอยากปลูกดอกเรนโดช่วยยายปลูกได้
น้องยิ้มจะไปเงี้ยอ่านเจ็บ
ยิ้ม พี่ยิ้ม
ได้ครับ
ยิ้ม
บะเก่งละบะเก่งละ
น้องเจมนะ
อืม ช่วย
แม่
คุณยายครับ
ยิ้มดึงผมน้องพลอยนะปล่อยเร็ว
ชอบดอกลินโดเหรอครับ
ปล่อย
เออสามีที่ตายไปก็ชอบนะ
น้องยิ้ม แม่ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป
มารดน้ำก็เสร็จ
ไหนๆเขาจะพ่อโจไป
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ปล่อยไปผมน้องพลอยเจ็บแน่
ได้
ปีหน้าเราๆเนี่ยดอกเรนโดก็จะบานแล้ว
น้องยิ้มน้องยิ้มน้องยิ้ม น้องยิ้ม
น้องยิ้ม
ไปย่อน้องพลอยเถอะ
ดีจังเลยนะครับ
ตัวเองนะแก
ฮะเข้าทีมฟุตบอลได้แล้วเหรอจ๊ะเก่งจังเลยนะ
ปล่อยน้องพลอย ตกตัวเองนะแก
ผมเป็นทีมรองนะครับ แต่ยังไงก็เข้าทีมได้แล้ว
เอองั้นเหรอดีจริงๆเลยนะจ๊ะ
ยิ้มผีแบ้
คน
คุณพ่อน่ะไม่ค่อยเก่งด้านกีฬา
แอบรู้ยังไง ไอ้ยิ้มแอบรู้ยัง
คุณยายครับที่วางกระถางตรงนั้นน่ะเลื่อนออกมาข้างนอก
ไม่คนมานี่
โอ้ย
จะได้โดนแดดมากๆนะครับ
ลากผีแบ้ไปละ
ผีบ้าเลย
ถึงมันจะจริงอะนะแต่ว่ายายยกไม่ไหวหรอก
แรงนี้ ให้หุบเร็วเข้าใจ ให้หุบปุ่น
คราวหน้าให้ผู้ใหญ่ที่แข็งแรงมาช่วยยกนะดีไหมล่ะฮะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะโนบิสุเกะจะกินคัสตาร์ดไหมลูก
โอ้ยนี่น้องพลอยนี่
ครับ
มีคนเขาเอามาให้จะเอาออกมาให้นะรอ
น้องยิ้ม
น้องยิ้มเป็นคนจ้านน่ะ
เดี๋ยว
นิสัยบดีน้องยิ้ม
น้องยิ้ม
รอด้วย
ถ่ายมาเล่นตัวละฮัน
คุบเลย
เฮ้ช่วงเวลาเนี้ยไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย
น้องยิ้มเจ้า